หากย้อนกลับไปในปี สองพันสอง เราคงนึกถึงรองเท้ารุ่นหนึ่ง และเจ้ารองเท้ารุ่นนั้นมันก็คือเจ้า Mercurial Vapor หนึ่ง ที่ Ronaldo r9 นั้นใส่ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง และบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญทำให้ไนกี้กลับมารีเมครองเท้ารุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาไปย้อนเวลาเพื่อดูข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แต่ก่อนที่แอดมินจะเริ่มเล่าแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเบียร์และช่องไพรัช Channel นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่นำรองเท้ารุ่นดั้งเดิม หรือว่าไซโลเก่าเอากลับมารีเมคกันใหม่เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นค่ายเสือกระโดดอย่างพูม่าพวกเขาก็นำไซโลคิงที่เป็นไซโลดั้งเดิมกลับมารีเมคใหม่ ส่วน Adidas เองก็ไม่น้อยหน้า พวกเขานำ Predator ซึ่งเป็นไซโลหลักของทาง Adidas มาอย่างยาวนานกลับมารีเมคใหม่เช่นกัน และข่าวนี้ก็มาถึงแบรนด์ยักษ์ใหญ่อีกแบรนด์หนึ่งอย่างเช่น Nike โดยในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีข่าวลืออย่างหนาหูว่า พวกเขาจะนำรองเท้าที่เป็นตำนานอย่างเจ้า Mercurial Vapor หนึ่ง เอากลับมารีเมคใหม่แหมดูเหมือนว่าสาวกไนกี้คงจะถูกใจไม่น้อย เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้มี story อยู่มากมาย แต่ก็อย่างที่เรารู้กันดีไนกี้ไม่เคยชอบทำรีเมครองเท้า เพราะดูตามประวัติศาสตร์แล้วไนกี้ทำรีเมคตัวสุดท้ายไปก็คือ Nike ที เก้าสิบ ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในช่วง สี่ ปีต่อมา นับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Nike มีการเปิดตัวเจ้า Mercurial Vapor ซึ่งในตอนนั้น Ronaldo r9 กำลังอยู่ในช่วง peak จะเรียกว่าเขาถูกสร้างชื่อขึ้นมาพร้อมกับทาง Nike เลยก็ว่าได้ เรียกว่าโรนัลโดนี่แหละ เป็นจุดเริ่มต้นของรองเท้าในไซโลหลักของทาง Nike อย่างเจ้า Mercurial เพราะเขาคือ brand ambassador ของรองเท้ารุ่นนี้คนแรกนั่นเอง และ ยี่สิบสอง ปีต่อมา ในปี สองพันยี่สิบสี่ Nike ก็นำเจ้า Mercurial Vapor หนึ่ง RGN กลับมารีเมคใหม่ ด้วยการออกแบบรองเท้าส่วนบนหรือว่า upper แทบจะเหมือนเดิมทั้งหมด เปลี่ยนไปแค่วัสดุ และสิ่งที่มันทำให้รองเท้ารีเมครุ่นนี้มีเสน่ห์อยู่ไม่น้อยก็คือ รูปทรงของตัวรองเท้า มันไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย เรียกได้ว่าย้อนเวลากันเลยทีเดียว ด้วยทาง Nike ได้ทำ upper ในรูปแบบดั้งเดิมมาวางบนพื้นรองเท้าที่มีเทคโนโลยี Air Zoom Mercurial Vapor สิบหก ก็เรียกได้ว่าในรูปแบบของตัวรองเท้า มันแทบจะเหมือนทุกอย่างกับตัว โอ จี แถมยังมีสีเดียวกันอีกต่างหากคือสี chrome rim หรือว่าสีเงิน และมีตัว upper ด้านในของตัวรองเท้า เป็นสีเขียวมะนาว นอกจากนั้นมันยังมีตัวย่อของ Ronaldo r9 หรือว่า อาร์ เก้า อยู่บนลิ้นรองเท้าขนาดเล็กที่อยู่ด้านบนสุดของตัว upper โดยรองเท้ารุ่นนี้ทาง Nike ผลิตออกมาวางจำหน่ายเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย คู่ทั่วโลกเท่านั้น และคนที่เป็นพรีเซนเตอร์รองเท้ารุ่นนี้คนล่าสุดก็คือวินิซิอุส จูเนียร์ปีกตัวจี๊ดของสโมสรเรอัลมาดริดแม่ตอนแรกแอดก็คิดว่าเป็นประธานเป้ที่ใส่รองเท้ารุ่นนี้ ใครที่มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากให้แอดมินพูดถึงเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอล หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับนักเตะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะผลิตคอนเทนต์ขึ้นมา และหาคำตอบให้กับคุณผู้ชม ก่อนจะจากกันไปแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องไพรัช Channel หน่อยนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ